ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมวิธีการทำ กบจักตอกครับ กบจักตอกไม้ไผ่นะครับนี่ ครับคือไม้ไผ่ ครับคือไม้นะครับ มีคัตเตอร์ครับ มีแค่นี้ครับก็คือ จักตอกได้แล้วครับ แบบง่ายๆ เดี๋ยวมาชมวิธีการทำกบจักตอกกันเลยครับ ว่าเขาจะทำกันจังไหนครับ มาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ ก่อนเขาจะทำเขาต้องแล่นร่องนี้ใหม่นี่ก่อนครับ เพื่อว่าเอาไม้สอดเข้าในร่องครับ นี่ครับคือแลนร่อง เสร็จแล้วครับ คือร่องสำหรับเอาไม้ยัดเข้านะครับ ยัดที่จักตอก วันนี้เขาจะหาตำแหน่งที่ ใส่คัตเตอร์ครับ ว่าเขาจะใส่ระดับใด คือเหล็กนี่จะมา ร่องในผืนมันเพื่อว่าปรับระดับ ความ หนาของตอกครับ เขาจะเอาส่ำใด คือเขาจะเจาะ ตรงที่ใส่เสียบคัตเตอร์เข้าดีครับ นี่ครับคือเจาะหูแล้วล่ะครับ เดี๋ยวคัตเตอร์เสียบใส่ในนี้ครับ เจ้าเหล็กเข้ามา ลองไว้ เพื่อปรับระดับ ความ หนาบางของเส้นตอกครับ คือก่อนอื่นเราก็แต่งว่าเราอยากได้รูปทรงกันจั่งใดครับ แล้วก็ทำไปตาม ความต้องการของเราครับ คือให้มัน เหมาะสำหรับการจับ นี่ครับทรงมันก็แล้วแต่เราสิปรับแต่งครับอยากได้จั่งใดก็บ่เป็นหยังครับ คือเฮ็ดให้มัน เหมาะมือเราสำหรับการจับครับ เพียงแค่เอาเหล็กใส่นี่มันก็ บังคับให้ความหนาความ บางของเส้นตอก ก็ตามนั้นล่ะครับ ใส่คุ้มก็คือเสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับการ ทำ กบ จากตอกครับ นี่ครับเราจะเจาะ ตรงที่ เอาตะปูเกลียวมาขันเพื่อว่า ล็อกใบมีดครับ ตรงนี้ใบมีด ที่จุดนี้เราจะเจาะ ตรงที่ ใส่เหล็กบังคับเพื่อว่าปรับความ หนาบางของเส้นตอกครับ ก็ขัน นี่คือเหล็กที่บังคับ เส้นตอก ปรับเอาหนาเอาบางตามความต้องการครับ นี่ครับพร้อมจักตอกแล้วครับ สำหรับกบจักตอกครับ ยากตอนที่ตั้งใบครับถ้าตั้งใบบ่ได้คือมันจะจักตอกบ่ได้ครับ ถ้าเขาตั้งใบได้ มันจะใบมีด มันจะตักจักตอกแบบง่ายครับ ถ้าพี่น้องสนใจ อยากทำกบจักตอกลองเบิ่งก็ลองทำเบิ่งนะครับ ว่าจะได้บ่ แต่สำหรับผม ว่าทำยากครับ สำหรับการทำ กบจักตอก ถ้าพี่น้อง อยากทำก็ทำลองเบิ่งนะครับ ตั้งบ่ถือ จักได้แต่ว่ายากครับ นี่ครับใบ กบที่ตั้งใบได้ครับ มันจะจักง่ายกว่ากันครับ สำหรับการ ทำกบจัก ตอกขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม และกดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ